สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินงานหนังสือกัน อันนี้เป็นการมางานหนังสือครั้งแรกของเราเลย ที่มาคนเดียว คือบรรยากาศมันก็จะเหงาเหงาหน่อยอะ ก็อันนี้เป็นโซนหนังสือเก่านะคะ คือเราโคตรคิดถึงเลยอะ เมื่อก่อนเราเช่าอ่าน มันก็จะได้บรรยากาศหนังสือแบบนี้เลยทุกคน เป็นพวกมังงะ แล้วที่เรามามุ่งเป้ามาเลยก็คือ โซนแบบสยองขวัญ เพราะอยากอ่าน แล้วก็อันนี้เป็นพวกหนังสือที่เราเห็นผ่านตาบ่อยๆเนาะ แล้วเราก็ได้หนังสือบางเล่มจากใน กองพวกนี้นะคะ ก็คือเล่มนี้เลย Forensic and Fiction มันลด 50% พลาดไม่ได้ แล้วก็มาที่ข้างๆกันก็คือสำนักพิมพ์มติชนนะคะ มีหลายเล่มที่เล็งเอาไว้ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้ออะทุกคน เพราะมันหลายเล่มจริงๆ คือเลือกไม่ถูก ด้วยงบอันจำกัด เราก็เลยไปหาซื้อหนังสือเล่มอื่นแทน จากนั้นเราก็วาร์ปมาที่รักพิมพ์ เป็นบูธที่ เดินเข้าได้นะ แต่ตอนออกคือร้องขอทางออกอะ แต่เราไม่ได้ซื้ออะไร เพราะว่าคิวมันยาวมากทุกคน เราก็เลยมาโผล่ที่ฟีนิกซ์ เป็นสำนักพิมพ์ที่หายใจโล่งที่สุด เพราะว่า แพงหน่อยอะ นี่สิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ มันเป็นเหมือนผ้าไหมนะ ของโคนันนะคะ ก็จะมีคุณอามุโร่กับคุณมาซึดะ โอ้ยน่ารัก แต่ว่าไม่มีเงินค่ะ วาง ต่อมาก็ถึงสยามแล้วนะคะทุกคน หนังสือแน่นจุก แล้วตัดภาพมางงๆที่บูธขายหนังสือราคาถูกอีกแล้ว คือเรารู้สึกว่าการมางานหนังสือต้องมาหาอะไรแบบนี้จริงๆนะ เพราะว่าหนังสือทั่วไปมันก็หาซื้อได้ไง เราก็เลยมาอะไรแบบเนี้ย เล่มนี้อยากอ่านมากทุกคน แต่ ดูคำว่าปฐมบทก่อน คือมันมีเล่มเดียวเราถามพนักงานแล้ว เขาบอกว่ายังไม่มีแปลต่อ เราก็เลยวาง แต่อยากอ่านมาก และทุกคนจำได้ไหมนั่นคือเล่มเหยื่อที่เราเคยรีวิว ตัดภาพมาที่ Luna Space นะคะ เป็นร้านหนังสืออิสระที่ ตีพิมพ์ ไม่สิ นำเข้าหนังสือของนักเขียนอิสระนะคะ คือแต่ละเล่มน่าอ่านมาก แต่ใดๆคือเล่มที่เราตามหาหมดค่ะ แสนจะเศร้า แล้วเราก็ไม่ได้ดูเล่มอื่นมาไง ก็เลยไม่ได้อะไรกลับมาจากบูธนี้เลย เนี่ย ดูดิ แต่ละเล่มน่าอ่านมาก ก่อนสั่งแอคชั่นที่ว่าจะรีวิวแต่ยัง อันนี้มาถึงสำนักพิมพ์ยิปซีหรือเปล่านะ ก็เป็นหนังสือแนวยิปซีเนาะแนวประวัติศาสตร์ ซึ่งเราไม่ค่อยได้อ่านเลยอะ แล้วอันนี้ก็เดินมาดูเฉยๆด้วยนะ เหมือนไม่หนักแต่แขนจะหักแล้ว ดูความสั่นของมือ อันนี้มาถึง J Class นะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรเหมือนกัน ก็เลยเดินเดินดูดูไปนะคะ แล้วก็ออก มาถึงกำมะหยี่ ก็มีหลายเล่มที่น่าอ่านเหมือนกันทุกคน แต่ก็นั่นแหละเรากะจะมาซื้อหนังสือที่มันหายากๆหน่อย แล้วก็ด้วยงบที่จำกัดเราก็เลยดูดูเฉยๆเนาะ แค่ดูก็สุขใจแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย นั่นใคร น้องๆบูล็อก อันนี้ที่สำนักพิมพ์ Illumination นะคะ อ้าว แล้วเราก็ตัดมาที่คิโนะเฉยเลย งงๆ เรื่องนี้เนี่ย น่ารักมากทุกคนจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่น่ารักมาก แต่คนนี้น่ารักกว่านะคะ น้องรันนักบาสเกตบอลนะคะ ขาย แล้วก็สิ่งที่เราจะมาซื้อคือหมดจ้า โซเอาตัวใหญ่ๆ แล้วอันนี้คือเราต้องวิ่งออกมาข้างนอกอีกครั้งเพื่อที่จะหาบูธเนชั่นนะคะ หรือเน็ต เพราะว่านั่นแหละเราไม่ได้ซื้อแผนที่เข้าไปนะทุกคน น่าเสียดายมาก แล้วก็เราเจอแล้วนะคะ เน็ตอยู่ที่ L 1 1เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เน็ตนะคะ ก็อยู่ที่บูธ L16 เนาะ เราก็ไปหาในงาน เห็นตัว L ตัวนั้นแล้วก็วิ่งไปตรงนั้นเลยค่ะ พอไปถึงคือ อุ๊ย เจอหัวคุณลุง ก็คืออยากจะบอกว่าแถวต่อคิวจ่ายเงินยาวมาก เราซื้ออยู่ไม่กี่อย่างแต่ต้องสู้ต่อไปนะคะ เล่มนี้อยากได้มากแต่ไม่มีเงินจบค่ะ
เหมือนเป็นไอ้นี่อะนักวิทยาศาสตร์
มาโผล่กันที่วันที่2แล้วค่ะทุกคน วันนี้มีเพื่อนมาด้วย ไม่สิ ต้องเรียกว่าเราอะขอเพื่อนมาด้วย คือเขาไม่ได้ชวนนะ แต่คือเราขอมาด้วยอะ เพราะว่าอยากมาเดินฟีลแบบมีเพื่อนไง คนนี้ก็อ่านอย่างตั้งใจ คือเราทุกคนชอบอะมากับเพื่อน แล้วคือพวกเราก็มุ่งเป้ากันมาที่บูธเคล็ดไทยนะคะ เพราะว่าทุกคนล้วนอยากได้ของจากเคล็ดไทยยังจำ2เล่มนี้ได้ไหมที่เราเคยรีวิวไป แล้วก็อันนี้ยังไม่เคยอ่าน นี่ แล้วก็อีกเล่มนึงที่เราเคยอ่านซาฮาโทโพ เอาตัดภาพไปเร็วมาก ก็จะมีเล่มข้างหลังนะคะ เด็กน้อยโตเข้าหาแสงที่เพื่อนสนใจเป็นพิเศษ อ๋อ อันนี้คือส่วนเงินมีเงินมา คือมันอยู่ตรงข้ามกัน แล้วเราก็เดินมาถ่ายเพื่อนหลังจากที่เราเดินออกมาจากเคลปไทย คนนี้ก็อา search ก่อนหนึ่ง อันนี้ก็อ่านคำโปรยสักนิด อันนี้นะคะทุกคนประทับใจมากวันนี้ พวกเราได้แผนที่กันแล้วเนาะ เอามา1อันแต่ว่าบริจาคไปกัน5คน เอ้ย 3คนนะคะ ก็กำลังหาบูธเป็ดเต่าควายกันอยู่นะคะ คือเพื่อนเราคนนี้ก็เป็นติ่งเป็ดเต่าควายนะคะ คือเป็นบิ๊กแฟนเป็ดเต่าควายเลย ก็เลยจะไปหาสักหน่อย ก่อนที่จะไปถึงก็มาเจอ PS นะคะ คนเยอะมากทุกคนดูดิ แต่บูธเขาอลังการนะ เอาดี แล้วก็แวะมาที่ 10 มิลลิเมตร อันนี้เรามีของแจกด้วยนะคะ เราก็ได้ของจากบูธนี้นะคะ มาฝากทุกคนก็ไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในตอนต่อไปนะคะ ไปฟังกันได้ นี่เพื่อนเราคือเป็นคนที่ชอบนิทานมากทุกคนเราประทับใจ เด็กตัวน้อยในตัวเพื่อนกำลังเติบโตนะคะ ทุกคนมีเด็กตัวน้อยอยู่ในตัวเองนะคะ นี่เราก็มาถึงแล้วเป็ดเต่าควายนะคะ ก็เพื่อนมายืนดูสักหน่อยนะคะ คือเขาเป็นบิ๊กแฟนของเป็ดเต่าควาย แล้วก็เพื่อนมาเลือกสติกเกอร์อีกหนึ่ง คือที่จริงอ่ะเพื่อนสั่ง box set ไปแล้วก็ได้พวกโปสการ์ดแล้วเนาะ แล้วก็มาเลือกซื้อสติกเกอร์เพิ่มอีกนิดนึงกับเข็มกลัดนะคะ เอาเราถ่ายอะไรเนี่ย แล้วเราก็ warp มาที่สำนักพิมพ์ชี้ดาบนะคะ มาดูคำ คือเขาจะมีคำเขียนไว้เนาะ แล้วก็ให้เราเลือก แล้วเขาก็จะบอกว่าหนังสือ เอ้ย คำเนี้ยมาจากหนังสือเล่มไหนเนาะ <laughs> อันนี้น่ารักมากทุกคน นี่คำนั้นแหละที่เราเอาให้เขาไป มันคือเล่มไหนเราก็จำไม่ได้ เอ้าทุกคนอยู่ๆก็คือตัดมาตรงนี้เลย เพื่อนที่เป็นติ่งน้องคาปิบาร่ากำลังมาแวะดูน้องสักหน่อยนะคะ
เราจะแยกจากกันแล้ว วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเดินงานกับเพื่อนๆ นี่โอ้โหทุกคน เพื่อนแบบสุดยอด โอเค เริ่มรีวิวได้เลยค่ะ
เพื่อนเรารีวิวไว้ดีมากทุกคน แต่มันไม่ได้ยินเสียง คือเสียงข้างนอกมันดังมาก ก็คือเดี๋ยวเราพูดให้เลยละกันว่า เล่มเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่คุณพ่อเขาเสียแล้วเขาต้องไปอยู่กับคนอื่น เป็นวิธีการอยู่กับคนอื่นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เล่มสีฟ้าจะเกี่ยวกับเป็นเรื่องของความหวังกำลังใจ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็จะเกี่ยวกับ EQ นั่นเองนะคะ ต่อมาก็เป็นมังงะเรื่องลูกชายฉันดูเหมือนจะเป็นเกย์อันนี้คือคนรีวิวว่าดีนะคะ พนักงานก็ขายเก่ง เพื่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองเอามาอ่านก่อน เนาะเล่มต่อไปจะมาจากบูธสสสนะคะ คือแนะนำเลยอันเนี้ยคือมันลด 50% เหลือเล่มละประมาณ 75 บาทนะคะ ทั้ง 2 เล่ม คืออันแรกจะเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นเหมือน เตรียมความพร้อมก่อนวัยเกษียณอะไรเงี้ย คือความเป็นเด็กจิตวิทยาเนาะก็ นิดนึงอ่านอะไรแบบนี้นิดนึงเนาะ เนี่ยแล้วเนื้อหามันก็อ่ะกล้องไม่โฟกัสหนึ่งเนื้อหามันก็จะมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ ส่วนอันนี้ก็เตรียมความพร้อมก่อนวัยเกษียณนะคะ ก็ถ้าใครอยากทำงาน feel สายที่ทำกับ ผู้สูงอายุก็เล่มนี้ก็น่าสนใจเลย มันจะมีวิธีการดูแลผู้สูงอายุเป็นทางด้านโภชนาการแล้วก็ร่างกาย อันนี้เป็นสมุดนะคะ สมุดโน้ตปกแข็งที่ได้แถมมาจากบูธสสสเนาะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยซื้อเยอะหนังสือ2เล่มนั้น แล้วก็ยังมีนิทานอีก2เล่มนี้ อย่างที่บอกไปเนาะว่าเด็กตัวน้อยๆในตัวเพื่อนกำลังเติบโต ต่อมาก็มาดูของเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ก็ไม่น้อยหน้ากัน อ่ะเทออกมาเล่มแรกก็คือเป็นวิธีการพูดกับคนนะคะ ก็เรากำลังจะเข้าสู่วัยทำงานละ ก็ต้อง อ่านเสริมทักษะกันนิดนึงเนาะ ต่อมาคือเจ้าชายน้อยเพื่อนเราถูกตกทุกทางนะคะ จนได้มาในที่สุดนั่นเอง ต่อมาจากสำนักพิมพ์น้ำพุนะคะ เป็นเรื่องผมฆ่าผมโกหกนะคะ เป็นเรื่องราวของนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่เขาทำการสอบสวนฆาตกรเนาะ แล้วในระหว่างที่สอบสวนไปเนี่ย มันเหมือนจะมีทั้งเรื่องจริงเรื่องโกหกปะปนกันไปอะไรเงี้ย คือเพื่อนเราชอบแนวนี้ก็เลยเลือกมาอ่านนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเล่มคุณคางคกไปพบนักจิตบำบัด ก็จะเกี่ยวกับคุณคางคกนี่แหละที่พาเราไปพบนักจิตบำบัดเนาะ ก็ไปดูกระบวนการบำบัดว่าการทำจิตบำบัดเนี่ยมันเป็นยังไง บอกอีกครั้งว่าพวกเรากำลังเดินเข้าสู่วัยทำงานเนาะ อะไรที่พอจะเสริมทักษะได้ก็กอบโกยเอาให้หมด แล้วก็จะมีพวกการ์ตูนอีกนิดหน่อยนะคะ
จะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าใครดูคลิปมาจนถึงนะตอนนี้ เรามีของแจกด้วย ทุกคนเรามีของแจกด้วยเป็นแฟ้มนะคะ ทั้งหมด6แฟ้มเนาะเดี๋ยวแจกยังไงดีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายแฟ้มที่จะแจกนะคะ อันนี้ลายที่1ลายที่2ลายที่3 <laughs> ลายที่4ลายที่5แล้วก็ลายที่6
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะก็ที่ผ่านมาเราก็ได้พาไปเดินชมงานหนังสือ คืออยากจะบอกว่าในวันแรกที่เราไปอ่ะเราไปคนเดียวแล้วมันแบบก็จะเหงาเหงาแล้วด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดเราก็เลย เดินไปไม่ได้ครบเท่าไหร่ก็เลยขอไปรอบสองกับเพื่อนนะคะ ก็ไปรอบสองก็ยังไม่ได้เดินไปครบอ่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่า เต็มอิ่มมากกับการเดินงานหนังสือทั้ง2วันนะคะ แล้วก็วันนี้จะเป็นแฟ้มที่เราพูดถึงไปเนาะว่าถ้าใครอยากได้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ สติกเกอร์หัวใจเข้ามากันได้นะคะ หรือว่า ใครที่ไม่กล้าคอมเมนต์ก็สามารถที่จะทักมาที่ IG ส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดฮอหนังสือกันเนาะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ปีนี้เราก็ไม่ได้ไปซื้อหนังสือที่เหมือนเป็นหนังสือที่มีขายอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็ไปหาดูพวกหนังสือเก่าๆหนังสือที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อมาด้วยความที่เราก็ไม่มี list ว่าอยากจะได้เล่มไหนนะคะ แต่เราเน้นไปที่แนวแบบสืบสวนสอบสวนลี้ลับอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ที่จริงเราก็เป็นคนที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอได้มารีวิวหนังสือก็เลยอยากจะลองอ่านหลายๆแนวมากขึ้นเนาะ แต่ช่วงที่เรียนที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือ แล้วพอกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการอ่าน แต่ว่าพอเลือกเอาหนังสือสืบสวนสอบสวนเนี่ยขึ้นมาอ่านเล่มนึงแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ยังอ่านสนุกอยู่แต่อาจจะเป็นแนวที่ชอบไปก่อนละมั้งอะไรเงี้ย งานหนังสือในครั้งนี้เราก็เลยเลือกซื้ออะไรแบบนี้มาก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ในบูธแรกที่เราไปเนี่ยเราไปได้เล่มนี้มานะคะ Forensic and Fiction นะคะ คือเล่มนี้เนี่ยเราเคยเห็นคุณโบ๊ทนะคะรีวิวไว้นานมาแล้ว แล้วก็อยากอ่านนะคะ แต่ว่ามันแพง แต่เราอ่ะไปได้มาในราคา 210 บาทนะคะ ก็คือลด 50% จาก บูธที่เขาขายหนังสือเก่าเนาะ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเป็นเหมือนการตั้งคำถามว่าคนเราเนี่ยจะตายด้วยวิธีการนี้ได้จริงๆหรออะไรเงี้ย อย่างที่เขาเขียนไว้หลังปกว่าแบบคุณเคยสงสัยไหมว่าคนเรามีชีวิตอยู่ในตู้แช่แข็งได้นานแค่ไหน พิษงูที่อยู่ในผลไม้เนี่ยจะทำให้คนเราเสียชีวิตได้หรือไม่ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนจะเขียนมาจากนายแพทย์คนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะมาอธิบายว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนเราจะตายด้วยวิธีการอย่างนี้ได้จริงๆหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ดีใจที่ได้มาในราคา 210 บาทนะคะ เล่มนี้ค่อนข้างเก่าเลยอะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอะไรอะดึงดูดใจเราให้ซื้อมา คือมันเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นที่เขามาสร้างรางรถไฟที่ประเทศไทยอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เป็น เป็นคนดีขนาดนั้นนะที่เขาเข้ามาสร้างทางรถไฟเนี่ยมันมีเรื่องราวเบื้องหลังอะไรอีกอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งแบบ เรารู้สึกว่าคนไทยในสมัยนี้เนี่ยก็ต่างก็รู้แล้วแหละว่า คนญี่ปุ่นที่เข้ามาเนี่ยเขาทำอะไรแล้วบ้างแต่ว่านั่นแหละทุกคนด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่ดึงดูดให้เราอยากอ่านนั่นเองนะคะก็เลยซื้อมาค่ะเล่มต่อไปนะคะจาก บูธหนังสือเก่าอีกแล้วเหมือนกันก็คือเป็น อันนี้คิดว่าเป็นมังงะเนาะเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเช่าอ่านเราก็จะชอบเช่าอ่านพวกการ์ตูนที่มันเป็นแนวแบบ ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือคฤหาสน์มืด มีเรื่องเล่าขานกันมานานว่าเจ้าของคฤหาสน์ได้สัญญา กับปีศาจ ได้สัญญากับปีศาจเอ๊ะหากเมื่อใดลูกสาวของตนอายุครบ16 ปีจะต้องนำตัวไปสังเวยต่อปีศาจ และบัดนี้เวลานั้นก็มาถึงแล้วคือเราอ่านตรงนี้แล้วมันมีความน่าสนใจก็เลยลองซื้อมาอ่านดูนะคะเล่มต่อมานะคะก็คือเล่มนี้ค่ะ สามก๊กฉบับ Gen Y นะคะก็คือถอดรหัส Generation Y ในสามก๊กถึงจุดเด่นที่ทำให้ยิ่งใหญ่สู่ข้อด้อยอันนำมาซึ่งอุปสรรคจนแม้แต่ศีรษะก็รักษาไว้ไม่ได้อันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะพูดถึงลักษณะการทำงานของคน Generation Y นะคะว่าแบบเขาทำงานอะไรยังไงนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ เป็นทั้งรุ่น Gen Z Gen Y เนาะทุกคนคือมันอยู่ในระหว่าง2ช่วงนี้แล้วตัวเราเองกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยทำงานเนาะเราก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับหลายๆวิธีการทำงานของแต่ละ Generation เอาไว้ก็เลยเลือกเล่มนี้มาอ่านเนาะน่า จะชอบต่อมานะคะก็คือเล่มนี้นะคะ Ghost Hunt ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกแหละว่ามันเกี่ยวกับอะไรคือตอนแรกอะเราอยากจะได้อีกเล่มหนึ่งที่เป็นเล่มสีน้ำเงินที่เราถ่ายไปตอนนั้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันมีเล่มเดียวแล้วเขาบอกว่าเขาไม่น่าจะ เอามาแปลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอ่านแล้วมันจะค้างคาก็ไม่อยากจะอ่านก็เลยซื้ออันนี้ที่เป็น2เล่มจบมานะคะอันนี้เนี่ยเหมือนเป็นเรื่องราวของบริษัทนักสืบบริษัทหนึ่งที่เขาไป สืบคดีที่คฤหาสน์เก่าซึ่งในคฤหาสน์นี้นะคะจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เธอ พูดคุยกับตุ๊กตาได้จนคนในครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะนั่นแหละแล้วคราวนี้เนี่ยที่บ้านก็เลยตัดสินใจที่จะนำตุ๊กตาตัวนั้นนะคะไปเผาเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้เนาะแต่ว่าตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ยกลับหนีไป มันก็เลยกลายเป็นเรื่องสั่นประสาทของบ้านหลังนี้นะคะ สำนักงานนักสืบพวกนี้เนี่ยก็เลยเข้ามาสืบคดีว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เนี่ยเราอ่านจากปกที่มันเป็นปกข้างหลังอันนี้ของเล่ม2นะคะไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นคนละคดีกันหรือเปล่าเนาะ2เล่มนี้แต่ว่าถ้าเล่ม2เนี่ยก็คงจะเกี่ยวกับการสืบหาตุ๊กตาที่หนีไปนั่นเองนะคะ โอเคแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะชอบเนาะเล่มต่อมาก็คือเล่มนี้เลยค่ะทุกคน เรื่องคฤหาสน์หลอนคฤหาสน์อีกแล้วทุกคนคือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องสยองขวัญลึกลับเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะคะก็เลย เลือก พวกแบบคฤหาสน์หรือสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างนี้มาเนาะเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของโทโนะชินโซที่เขาลี้ภัยสงครามนะคะมาจากโตเกียวมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่กลางหุบเขาเนาะแล้วก็ได้มาพบกับน้องสาวแต่ว่าการพบกันของเขากับน้องสาวเพียงแค่แป๊บเดียวเนี่ยน้องสาวก็หายตัวไปแล้วก็หายตัวไปกับหญิงสาวลึกลับคนนึงแล้วหญิงสาวคนนี้นะคะเธอก็เหมือนเคยผ่านเรื่องราวช่วงของสงครามมาทำให้เกิดเป็นเหมือนภาวะ PTSD เนาะก็คือภาวะที่แบบเหมือนเราเนี่ยได้เผชิญกับเรื่องราวร้ายแรงแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจและคราวนี้เนี่ยการออกตามหาน้องสาวเนี่ยทำให้เขาได้ไปพบกับยายแก่คนหนึ่งที่เป็นคนที่มีดวงตาทิพย์แต่ว่าด้วยความที่คุณยายคนนี้เนี่ยเคยไปชี้ชะตาของคนในหมู่บ้านทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยก็รู้สึกว่ากลัวคุณยายคนนี้ก็เลยนำไปทิ้งไว้ที่ป่า โทโนชินโซเนี่ยก็ได้ไปเจอกับคุณยายคนนี้เรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนแบบมันมีหลายๆเรื่องราวที่มันทับซ้อนกันนะคะทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปริศนาที่ชวนปวดหัวอยู่เหมือนกันก็เลยซื้อมาอ่านนะคะ <laughs> ชอบอะไรที่มันชวนปวดหัวแล้วก็เล่มนี้นะคะก็คือโอปาติกะอำพรางเล่มนี้เนี่ยเราเห็นคุณเนสนะคะจากช่องสัมภเวสินเนี่ยมาเล่าให้ฟังซึ่งเหมือนจะมี3 part มั้งเราดู part แรกไปแล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าอ่านมากนะคะแล้วก็อยากจะดู part 2 3อยู่เหมือนกันแต่ว่าขออ่านเองให้มันจบก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปฟังคุณเนสต่อนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของนักสืบหนุ่มคนนึงนะคะที่เขาเนี่ยได้รับการจ้างวานจากชายหนุ่มคนนึงซึ่งเหมือนพ่อของเขาเนี่ยหายตัวไปแล้วเหมือนคุณพ่อของเขาเนี่ยจะมีปัญหากับคนใหญ่คนโตของคนในพื้นที่นั้น เนาะแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าคุณพ่อเขาเนี่ยน่าจะกลายเป็นศพแล้วแหละแล้วก็น่าจะถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งด้วยเหตุผลบางประการนะคะที่เขาจะต้องตามหาตัวคุณพ่อเขาให้ได้เขาก็เลยมาจ้างวานนักสืบนะคะ แล้วการหาตัวคุณพ่อเนี่ยมันก็ต้องดำเนินไปในพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ ทุกคนคือแบบ มีความท้าทายนะคะซึ่งมันเหมือนจะมีทั้งดราม่าครอบครัวแล้วก็สืบสวนสอบสวนเนาะอันนี้เนี่ยเราไปได้มาในวันที่2จากบูธเคล็ดไทยเนาะแล้วมันไม่ได้ห่อปกด้วยอะทุกคนก็เลยคิดว่าจะอ่านก่อนไม่ใช่ว่าคิดว่าคือเราอะอ่านก่อนไปนิดนึงแล้วเนาะตอนที่เดินทางกลับมาบ้านก็รู้สึกว่าชอบคือภาษาในเล่มสวยมากนะคะต่อมาก็คือ ตาม ตามติดชีวิตในอินเดียนะคะ อันนี้เราได้มาจากบูธชี้ดาบเนาะ ในบูธชี้ดาบนะคะ เขาจะมีกิจกรรมให้เล่นอยู่ 2 กิจกรรม ก็คือเป็นกิจกรรมเลือกคำนะคะ ว่าเราสนใจคำไหน แล้วเขาจะหยิบหนังสือที่เกี่ยวข้องกับคำนั้นมาให้ แต่ว่าคำที่เราเลือกอ่ะ มันไม่ใช่คำนี้เนาะ แต่เล่มที่เขาแนะนำอ่ะ เรายังไม่อยากอ่าน ก็เลยเลือกเล่มที่เราเล็งไว้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาเขียนคำให้ด้วยเพราะว่าอยากได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งของ บูธชี้ดาบเนี่ยจะเป็น Book Tender เหมือนว่าให้เราไปนั่งพูดคุยอะไรก็ได้กับคนที่เขาอยู่ในบูธนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะแนะนำหนังสือให้เรา1เล่มนะคะ ถ้าหากว่าเป็นหนังสือที่เราเคยอ่านแล้วจากชี้ดาบเขาก็อาจจะแนะนำหนังสืออื่นๆให้เราก็ได้นะคะ ประมาณนี้แต่ว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะไปนั่งพูดคุยเนาะ สุดท้ายก็เราอะได้เล่มนี้มานะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะชอบเนาะ เพราะว่าเราอะ อยากไปอินเดียมาก ชอบประเทศอินเดียมาก แล้วเราก็คิดว่าถ้าได้อ่านเรื่องราวของคนที่แบบชอบอินเดียเหมือนกันมันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยจากหลังปกเนี่ยเขาเขียนว่าเราชื่อขิมเป็นคนยังไงก็ได้ เช่นไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร สอบติดอะไรก็เรียน ใครบอกทำอะไรก็ทำ จบออกมาเริ่มเห็นเพื่อนไปเรียนต่อนอก เกิดอิจฉาเริ่มอยากไปบ้าง มีช้อยส์ตั้งแต่ อเมริกาอังกฤษออสเตรเลีย เราบอกยังไงก็ได้สุดท้ายก็เลยมาอินเดีย พอมาถึงก็รู้ว่าประเทศนี้แม่งยังไงก็ได้ยิ่งกว่าเรา คือแบบแค่อ่านหลังปกก็คิดว่าน่าจะชอบแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีภาพประกอบข้างในคืออุ้ยทุกคนคือ ดีมากนะคะ ก็คิดว่าเราต้องชอบเล่มนี้แน่นอนนะคะสำหรับหนังสือก็หมดแค่นี้นะคะทุกคนมาต่อกันที่มังงะกันละกันนะคะ เล่มนี้ทุกคนเทรสรอมานานมากนานแบบนานมาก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 ก็ไม่นานขนาดนั้นประมาณ 3-4 ปีเนาะที่เราอ่านตั้งแต่ ค้างไว้ที่เล่ม 9 ตรงนี้นะคะ ก็จะได้อ่านเล่ม 10 ต่อแล้วนะคะ ก็หวังว่าทางสยามอินเตอร์นะคะ จะแปลเล่ม 11 12 13 มาไวๆนะคะ คือไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นถึงเล่มไหนแล้ว แต่ก็ เลยเล่ม 9 ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าสยามเขาเพิ่งมาแปลเนาะ แล้วก็มี บูโทรนะคะ ตำรวจฆาตกรเนาะ เล่ม 1 เล่ม 2 อ่านไปแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็รีวิวไปว่ามันยังไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าด้วยความที่อ่านแล้วก็อยากจะอ่านต่อนะคะ คิดว่าเล่ม 3 เล่ม 4 อาจจะมีอะไรก็ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องลองอ่านดูนะคะ เล่มนี้ My Hero Academia ทุกคนเล่ม 36 คือออกมาสักพักแล้วเนาะแต่ว่า เรายังทำใจอ่านไม่ได้นะคะ คือเรื่องราวเล่ม 35 ที่ทิ้งท้ายไว้ทำให้รู้สึกเจ็บปวดมาก แล้วก็ดูจากหน้าปกสิทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดาบิเนาะกับโชโตะ คือที่จริงเราก็เห็น spoil มาเยอะแล้วแหละก็เลยไม่อยากอ่าน เดี๋ยวอ่านต่อนะคะ ต่อมาเป็น บูธ Drix นะคะ Drix Pace อันนี้คืออยู่ๆก็เดินเข้าไปงงๆกับเพื่อนแล้วก็ดูเดินดู โดนนะคะ โดนพนักงานตกมาเรื่องสูญสิ้นที่ต่างโลกนะคะ คือเนี้ยตอนแรกเราก็ยืนคุยๆกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับเรื่องสูญสิ้นความเป็นคนเลยนี่ แล้วพนักงานก็บอกว่าใช่เหมือนว่าเอาเรื่องนั้นมาเขียนแบบล้อๆกันล้อๆประวัติของนักเขียนอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนที่ยืนคุยกับเพื่อนอะสิ่งที่ดึงดูดใจคืออะไรทุกคนหล่อ คือเขาหล่อมาก คือปกคือเขาหล่อมากก็เลยยืนคุยกับเพื่อนนะคะ แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัตินักเขียนก็คือดะไซโอซามุเนาะ เลือกมาอ่านหนึ่งเล่มก่อน ถ้าสนุกยังไงก็อาจจะหามาอ่านเพิ่มเติมเนาะ ถ้าไม่สนุกก็จบนะคะทุกคน ต่อมาก็คือจาก สำนักพิมพ์เน็ตนะคะ โอยาสุมิปุนปุนนะคะ ฝันดีนะ ปุนปุน อันนี้เนี่ยเราอ่านเล่ม 1-4 ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้เล่ม 5 เล่ม 6 ตามมานะคะ คืออันนี้เนี่ยเหมือนมีคนส่งภาพมังงะเนี่ยมาให้เรา แล้วก็บอกว่าอยากจะให้เรารีวิวเชื่อมกับจิตวิทยาให้หน่อยคล้ายๆกับบูโทเนาะ แล้วเราก็เลยลองไปหามาอ่านดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับประเด็นไหนของจิตวิทยาหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่อ่านไป4เล่มคือยังไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆ ก็เลยซื้อมาอ่านนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะให้สำนักพิมพ์แปลออกมาให้หมด แล้วก็อ่านให้จบทั้ง 13 น่าจะมีประมาณ 12-13 เล่มนะคะ ก็เดี๋ยวอ่านให้จบแล้วก็มารีวิวครั้งเดียวเลยเนาะ เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะต้องอ่านให้จบก่อนน่ะ ประมาณนั้นนะคะ เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ รุนแรงอะทุกคน คือพูดไม่ถูกว่ามันรุนแรงยังไง แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ตอนที่รีวิวเนาะ แล้วก็จากสำนักพิมพ์ วิบูลย์กิจนะคะ ก็คือเล่มบูล็อกนะคะ เล่ม 14 15 16 นะคะ ก็เราอะเลือกมาก็คือเลือกเป็นแบบว่าอ่านให้มันหมด part หนึ่ง ถ้าเราจำไม่ผิดก็คือ3เล่มนี้น่าจะจบ part หนึ่ง part สำคัญ part หนึ่งอะทุกคน ก็เลยเลือกมานะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะจากสำนักพิมพ์ Phoenix Next นะคะ ก็คือเรื่องการกลับมาของอลิสนะคะ อย่างที่เราพูดไปเนาะว่าเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 1 เล่ม 2 นะคะ มีความน่าสนใจมาก คือมันเกี่ยวกับการพูดถึงการตามหาอัตลักษณ์ทางเพศ หรือว่าการไม่เข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางเพศ ของตัวเองนะคะ ก็คือคนนี้นะคะ คือเราจำชื่อไม่ได้แล้วอะว่าเขาชื่อว่าอะไรเนาะ คือเขาเป็นผู้ชายที่แต่งหญิงแต่ว่าเหมือนสภาพจิตใจความคิดอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็ยังคงเป็นผู้ชายอยู่นะแต่ว่าเขาแต่งหญิงมันก็เลยมีความน่าสนใจตรงนี้นะคะโอเคถ้าจบแล้วยังไงเราก็จะมารีวิวเนาะหรือว่าถ้าเห็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจก็อาจจะมารีวิว4เล่มนี้ก่อนนั่นเองนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับหนังสือที่เราได้มาจากงานหนังสือในครั้งนี้เนาะก็ จุกอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ถ้าอ่านจบหมดแล้วก็จะมารีวิวนะคะคิดว่าน่าจะมีเวลาทำคลิปมากกว่าที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องสู้กับการทำวิจัยการทำโครงการอะไรอย่างนี้กว่าจะจบปี 4 ได้ก็ ต้องทุ่มเทเวลาประมาณนึงนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิปเนาะแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะมีเวลามากขึ้นแล้วนะคะทุกคนเราลืมพูดถึงสิ่งนี้ไปได้อย่างไร อันนี้นะคะเป็นเข็มกลัดสแลมดังที่เราได้มาจากบูธ เน็ตเนาะ คือตอนแรกอะว่าจะไปเอาเสื้อด้วยแต่ว่า เสื้อหมดแล้วนะคะทุกคนคือเราไปช้าเกินไปก็ได้เข็มกลัดมาเนาะ ก็แค่นี้แหละ <laughs> แค่อยากจะอวดว่าได้เข็มกลัดมาด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าเราจะทำคลิปส่งท้ายจิตวิทยาส่งท้ายการเรียนจิตวิทยาแล้วนะคะก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดไปให้ถามเนาะใน Instagram นะคะก็ถ้าใครมีคำถามอะไรที่อยากจะถามส่งท้ายคลิปของเราก็สามารถถามเข้ามาได้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย